แผนล้มพุทธชัดเจน 3521 ถึง 2557 ทำไมพระพุทธศาสนาในประเทศไทยจึงได้เดินทางเข้าสู่ความเสื่อมสูญจนอาจสูญสิ้นในอนาคตข้างหน้า 1. ในปี 2521 ดร.บุญสมมาติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สั่งให้ตัดวิชาพระพุทธศาสนาและวิชาศีลธรรมกับหน้าที่พลเมืองออกไปจากหลักสูตรการศึกษาของประเทศไทย 2. ปี 2523 ถึง 2529 ภาพข่าวนักท่องเที่ยวตะวันตก ผู้ชายขึ้นขี่คอผู้หญิงนางตักพระพุทธรูปดังไปทั่วโลก 3. ปี 2524 รัฐบาลเปรมออกพรบอิสลามในปี 2525 ออกกฎหมายเพื่อมุ่งให้ความคุ้มครองมุสลิมทั่วประเทศ 4. ปี 2532 รัฐบาลชาติชายขยายผลกฎหมายอิสลามอีกหลายมาตรา ทั้งให้ตัดวิชาประวัติศาสตร์ไทยออกไป จากหลักสูตรการศึกษาของประเทศไทย 5. ปี 2533 มีการสร้างคดีฉาวโฉ่พระนิกร โดยใช้ปืนจี้บังคับพระนิกรให้ถ่ายภาพแต่งงานกับนางอรปวีณา เพื่อใช้เป็นเหตุต้องแก้พรบปกครองสงฆ์ปี 2535 ฉบับที่ 2 แต่ในที่สุดปรากฏว่าศาลฎีกายกฟ้องพระนิกรได้มีการแพร่ภาพพระสงฆ์ไทยไปทำละหมาดในมัสยิด เป็นข่าวฉาวโฉ่อีกข่าวในปี 2533 6. ปี 2536 แต่งตั้งให้ผู้นำศาสนาอิสลาม นายอารีวงศ์อารยะ เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย มีการออกกฎหมายใหม่กำหนดให้คนไทยไม่ต้องแจ้งการนับถือศาสนาในทะเบียนบ้านและบัตรประชาชน พร้อมทั้งเชิญชวนข้าราชการมุสลิมเปลี่ยนชื่อสกุลให้เป็นไทย เวลาแต่งตั้งให้มีตำแหน่งสำคัญจะไม่ต้องเป็นที่เพ่งเล็งของชาวไทยพุทธ 7. ปี 2537 สร้างคดีพระยันตระกับนางจันทิมา แม่เด็กหญิงกระต่าย ลูกของเมียน้อยรัฐมนตรีในรัฐบาลชวนหนึ่ง ถึงขั้นจับตรวจ DNA แต่มีคนช่วยพระยันตระหนีไปนอกประเทศ เพราะรู้แผนการสับเปลี่ยนเลือดกับนักการเมืองคนนั้น 8. ปี 2537 ถึง 2539 ขบวนการนารีพิฆาตเกิดขึ้น ทำลายศรัทธาชาวพุทธอย่างยาวนาน พระเกจิอาจารย์ระดับนำทั่วประเทศจำนวนมาก ถูกทยอยฆ่าตายด้วยยาพิษ ปาราชิก และกลั่นแกล้งให้เสียหายในเรื่องสตรีและสตางค์เพื่อทำลายศาสนาบุคคลระดับนำ เช่นท่านเจ้าคุณวัดเทพ หลวงปู่โง่น และอื่นๆ ที่ทำเช่นนั้นเพราะมีแผนร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 ที่ต้องไม่มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แม้จะมีชาวพุทธลงชื่อกว่า 2,300,000 คน ในขณะที่นายอานันท์ขู่ว่าถ้ายอมบัญญัติให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ เลือดจะนองท้องช้าง เพราะว่ามีผู้ไม่เห็นด้วย 600,000 คน ในที่สุด 600,000 เสียงนั้นชนะเสียงคน 2,300,000 คน 9. ปี 2540 นายวันมูฮัมหมัด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยนั้น สั่งกำจัดพระพุทธรูปออกจากห้องประชุม และแก้ไขเพิ่มเติมพรบอิสลามอีกหลายมาตรา เช่นจุฬาราชมนตรีมีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีไทย 10. มีแผนการใช้เด็กหญิงอายุ 10-14 ปี จากแม่แจ่มซึ่งเป็นหมู่บ้านคริสต์มาทำลายพระภาวนาพุทโธด้วยหลักฐานเท็จพยานเท็จศาลตัดสินจำคุกท่านภาวนาพุทโธ 150 ปี 11. ปี 2542 ประเทศไทยมีประธานกรรมาธิการศาสนาชื่อเด่นโต๊ะมีนา เข้ามาเพื่อออกกฎหมายล้วงย่ามพระและฆราวาสปกครองพระในรัฐบาลชวนสองเพื่อควบคุมพระสงฆ์และการสร้างพุทธศาสนสถานรวมถึงการเข้าไปบริหารพุทธศาสนสมบัติทั้งหมดและกฎหมายส่งเสริมอิสลามอีกหลายฉบับ กฎหมายเหล่านี้รอสวลากตั้งปี 51 ผ่านให้เขาจึงต้องสร้างคดีใหญ่เรื่องธรรมกายขึ้นมา 12. การเขย่าศรัทธาชาวพุทธจึงต้องแรงสุดขีด ปี 2541 ถึง 2545 จึงต้องเชือดธรรมกายหวังโค่นล้มพุทธศาสนาชนิดถอนรากถอนโคน โชคดีที่พระพรหมโมลีประธานพิจารณานิคหกรรมใช้เวลาเพียง2 เดือน โดยยึดหลักธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดตัดสินคดีธรรมกายพ้นผิดนายสมศักดิ์จึงไล่ท่านออกจากกรรมการมส. 13 เท่านั้นไม่พอปี 2543 พระพรหมโมลีถูกวางยาพิษมรณภาพขณะปฏิบัติศาสนกิจในพม่าบทความของอาจารย์มงคลกิตติทายาวุฒิเลขที่ 892 กระบวนการทำลายพุทธศาสนาในประเทศไทย 14. พรบปฏิรูปการศึกษาที่คนไทยหลงดีใจว่าลูกหลานจะฉลาดขึ้นนั้นเกิดจากน้ำมือของคริสต์อิสลามร่วมมือกันเขียนขึ้นมาประธานคือดร.กีรติ คาทอลิกรองประธานคือดร.เกษม อิสลาม เจตนาแท้จริงคือกำจัดพุทธศาสนาทายาทออกไปเนื่องจากเด็กจบป.6 มีโอกาสบวชยาวมากกว่าเด็กจบม.3 ผอ.ทุกโรงเรียนให้ความร่วมมือดีเพราะได้ประโยชน์จากตำแหน่งและงบประมาณที่เพิ่มขึ้นตามศึกสามเณรมาเข้าโรงเรียนสามเณรจึงหายไปกว่า 90% วัดวาอารามในต่างจังหวัดจึงเหลือแต่หลวงปู่หลวงตาคนเข้าวัดก็เหลือคุณย่าคุณยายปล่อยไว้เช่นนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกไม่นานพุทธศาสนาก็ล้มเองแต่มันต้องเร่งให้เสร็จใน10 ปี 15 ปี 2543 รัฐบาลชวนสองทวงหนี้ค่าสัมปทานไอทีวี 20,000 ล้านบาทจากนั้นเกิดคดีพระแต่งเครื่องแบบนายทหารขับเบนซ์พาสาวเที่ยวและค้างคืนที่หมู่บ้านแถวบางบัวทองออกข่าวทุกชั่วโมงแรมเดือนขณะถ่ายทำละครเรื่องนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมไปให้ผู้ว่าจ้างในต่างแดนจนฝ่ายข่าวทหารเปิดโปงไอทีวีเรื่องนี้จึงเงียบไปพร้อมกับที่รัฐบาลเลิกทวงหนี้ 20,000 ล้านบาทนั้น 16 ปี 2545 พรบธนาคารอิสลามเกิดขึ้นด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินมากกว่า 1,000 ล้านบาท การดำเนินงานขาดทุนทุกปี จนในที่สุดต้องยุบเลิกธนาคารชาริอะห์ของธนาคารกรุงไทยที่มีกำไรเพราะธนาคารกรุงไทยดูแลอย่างใกล้ชิด และใช้งบประมาณสนับสนุนจำนวนมาก เพื่อมาควบรวมกับธนาคารอิสลามเหลือเพียงธนาคารอิสลามเพียงแห่งเดียวในปัจจุบัน 17 ไทม์หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของโลก เปิดโปงแผน Dream State ที่อิสลามหวังยึดครองประเทศไทย โดยรุกทางการเมืองจากภาคใต้ ขยายผลให้มีการเลือกพรรคของตนในกทม และภาคตะวันออก โดยสนับสนุนการเงินผ่านธนาคารอิสลาม และใช้ ASTV ปลุกปั่นคนไทยให้ฆ่ากันเอง ได้ผลดีกว่าที่คาด 18 เมื่อ 3 มกราคม 2547 การปล้นอาวุธจากกองทัพได้เกิดขึ้น ขบวนการล่าหัวชาวพุทธเกิดตามมาอย่างถี่ยิบ ทั้งครูตำรวจ ทหาร ประชาชน แม้แต่พระสงฆ์สามเณรถูกฆ่าตายรายวันอย่างทารุณ รวมทั้งชาวไทยมุสลิมที่ไม่ช่วยส่งเสริมผู้ก่อการร้าย หรือไม่ช่วยก่อความไม่สงบ ก็จะถูกฆ่าตายไปในคราวเดียวกันนี้ ด้วยมีการก่อวินาศกรรมทุกพื้นที่ ทั้งโรงเรียนและหมู่บ้านชาวพุทธถูกเผาเป็นว่าเล่น สูญเสียงบประมาณหลายแสนล้านบาท ก็ไม่อาจแก้ปัญหาได้ แถมยังส่งเสริมฝ่ายตรงข้ามให้ฮึกเหิมยิ่งขึ้น ด้วยการปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายส่วนใหญ่ และฟื้นสอบต. 2 19 ในวันที่ 19 กันยายน 2549 พลเอกสนธิซึ่งเป็นมุสลิมคนหนึ่ง ปฏิวัติยึดอำนาจ ได้ทำการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นมุสลิมจำนวน 39 จังหวัด และแต่งตั้งกรรมาธิการศาสนา 11 คน เป็นคนมุสลิม 8 คน จากกรรมาธิการศาสนาทั้งหมด 11 คน 20 การขยายมัสยิดไปทุกจังหวัด ทุกอำเภอ ทุกตำบล ที่ต้องทำให้เสร็จภายในปี 2557 จึงสามารถเร่งเวลาให้เร็วขึ้นได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าเร็วเกินคาด เพราะประชาชนให้ความร่วมมือมากขึ้นในทุกภูมิภาค ทั้งกลุ่มเสื้อแดงและเสื้อเหลือง รวมทั้งเสื้อน้ำเงิน ก็ไม่กล้าต่อต้าน พระยังถูกฆ่าตายหลังจากที่มส.ประท้วง กรณีสสรัฐบาลขอแก้พรบปกครองสงฆ์มาตรา 29 ให้อำนาจนายอำเภอจับพระสึกได้อีกชั้นหนึ่ง เนื่องจากมีนายอำเภอมุสลิมนับร้อยพร้อมใช้อำนาจนี้แล้ว 21 กฎหมายอิสลามอีกหลายๆฉบับตบเท้าทยอยกันออกมาอย่างรวดเร็ว เช่นพรบบริหารองค์กรอิสลาม พรบกิจการฮัจญ์ พรบอาหารฮาลาล พรบปัตตานีมหานคร ที่ขยายผลมาจากสอบต.2 รวม 5 จังหวัด ภายใต้นโยบายการปกครองพิเศษตามระบบอิสลาม พรบการเงินชุมชนในระบบอิสลาม พรกครอบครัวและมรดกระบบอิสลาม พรบการจัดตั้งสภาซูรอ พรบการจัดตั้งศาลซาริอะห์ซึ่งใช้บังคับคนไทยทุกคนที่เกิดคดีความกับมุสลิม นับเป็นการกระทำที่เตรียมยกระดับไทยขึ้นเป็นประเทศอิสลาม ถึงกับมีการตั้งชื่อประเทศสยามมุสลิม ที่พร้อมประกาศใช้ในอนาคต 22 เม็ดเงินหลายหมื่นล้านบาทโอนผ่านธนาคารอิสลาม เพื่อใช้ซื้อที่ดินนับล้านล้านไร่ในทุกภูมิภาคของไทย หลายพื้นที่กำลังเร่งรีบปลูกยางพาราและข้าว บทความของอาจารย์มงคล กิตติทายาวุฒิเรื่องที่ 892 กระบวนการทำลายพุทธศาสนาในประเทศไทย จนพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ผอ. DSI ตรวจสอบพบและแถลงข่าวผ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่ 4 สิงหาคม 2552 จึงต้องถูกย้ายทันที 23 การจัดตั้งพรรคการเมืองอิสลามจึงถูกประกาศอย่างโจ่งแจ้ง มีกรรมการบริหารพรรคที่มีชาวพุทธร่วมด้วย โดยไม่ได้ตระหนักถึงภัยที่เขามุ่งกลืนชาติไทยของตนอย่างเลือดเย็น เพียงเห็นแก่เม็ดเงินที่โอนผ่านธนาคารอิสลามเข้ามาจำนวนมาก เช่นเดียวกับพรรคการเมืองบางพรรคถูกกล่าวหาว่ารับเงินไปแล้วกว่า 20,000 ล้านบาท 24 ไม่เพียงนำเข้าเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาเท่านั้น ยังมีการอพยพมุสลิมจากอาเจอินโดนีเซียจำนวนนับ10 ล้านคนกระจายเข้าไปอยู่ทุกจังหวัด เพื่อทำตามแผนการพรบการเงินชุมชนอิสลาม ที่มุสลิมเท่านั้นมีอำนาจบริหารจัดการ โดยคนไทยอาจเป็นสมาชิกได้ภายใต้กฎกติกาของเขา ซึ่งอาจต้องเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามในโอกาสต่อไป เราจึงเห็นมัสยิดผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในทุกจังหวัดด้วยเงินงบประมาณของชาวพุทธดังที่นายดำรงพุทธตาลนำมาแถลงในรายการโทรทัศน์ 25 หลายจังหวัดที่มีผู้ว่านายอำเภอมุสลิม ให้ชาวมุสลิมเช่าวัดร้างนับแสนไร่เพื่อปลูกยางพาราได้ 30 ปี ในบทความเรื่องนี้เขาถามว่าแล้วเราจะแก้ไขวิกฤตการณ์นี้ได้อย่างไร ต้องดูว่าเขาเข้ามาช่องทางไหน ก็ให้เขากลับไปช่องทางนั้น นั่นคือกฎหมายตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2550 ถึงกฎหมายอิสลามทุกฉบับ ที่สำคัญคือเลิกทะเลาะกันเองเสียที แล้วเลือกผู้นำที่ถูกต้อง ไม่ยอมให้ใครหรืออะไรมาครอบงำเราได้ง่ายๆ ถ้าไม่ทำก็ต้องเป็นทาสเขาล่ะลอง